เอาของหม่ำไปลองน้ำจ้ะ ของหม่ำยังไม่เคยกิน อันนี้ร้านไทยเด้อค่ะ มาเด้อมาเด้อ เปิดอยู่ มะขามเปียก ทั้งสั่งออนไลน์ทั้งมาซื้อนี่แหละจ้ะ ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
ถ้ายกก็
โอ้
เท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวสิเอาอัน แต่ว่าไส้สีหนักโอ้ยมีแต่แนวอยากได้จ้ะ จะเอาเงาะได้บัด
ราคาเท่ากัน
อร่อยดีจะแพง แพงกว่า นี่ไส้กินยี่ห้อนี่ก็แซ่บอยู่ ที่ซื้อมาจากไอ้นั่น ซื้อมาจากสั่ง ออนไลน์เอานี้ไปดีกว่า สักสองอัน โอ้ยหนักก็จะทนเอาเด้อบัดพี่น้อง เอาสองขวด มีทุกอย่างจ้ะ
นี่ยี่ห้อนี้จะใช้อร่อยนะ จุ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  แนง แกงเผ็ดกระเทียมยา แกงเขียวหวาน
ใช่ไหมใช่หาอย่างหูบ่ หาน้ำส้ม นี่ค่ะเนี่ยเป็นขวดโอ้นี่ในน้ำส้มจอย
นะ
น้ำส้ม
นี่แต่ว่าจอยจะซื้อไอ้นี่ไปด้วยนี่ อันนี้ตามเนี้ย แซ่บแซ่บบ้านเรา
น้ำส้มก็จะเอาทิพรสนะ
โอ้ยจะลืมน้ำปลายาย
น้ำส้มสายชูจ้ะ ป้าพี่จะนักคักอยู่ด้วยนี่จอย เบิ่ง <laughs> พี่สินักคักอยู่ด้วยนี่พี่อยากได้ทุกอย่างเลย
ก็ พายไปเรื่อยๆนั่นแหละ
มันมีหลายเนาะจอย นี่สุยาง
เราจะเอาน้ำปลาจ้ะมามีตาเด็กสมบูรณ์
รักไทยจอยกัน รักไทยเจ้า
ไป แอบถ่ายกันอีกแกโอ้ยเนาะ
พวก
ขวดเล็กก็มียายด้วยดินี่ ขวดเล็กๆเนี่ย แล้วขวดเล็กจะซื้อไปทำไมนะ
แมน
ซื้อขวดใหญ่ๆเลย
อยากได้ปลาร้านี่คือเขาย่านข่อยนัก อยากได้ขวดไง เอาไปใส่อันนี้ไปใส่อาหาร
ขนมเนี่ยซื้อไปยังเนี่ย
ไปใส่เวลาเราทำแกงทำอะไรนะจ๊ะ
อยากได้อีกแก
อันนี้ขวดใหญ่ก็เลยเอาขวดเล็กดีกว่าจอยกลัวหนักนี่ก็อุ้ยสุดยอดเลยนี่
เอาน้ำปลาร้าอะไรไปมั้งของหม่ำ
มัมหนึ่งแล้วก็เต๋าสอง
เออนั่นเราซื้อไปยาย ชอบกินอย่างนั้นก็
ไม่มากินปลาแดกดิ
เออ นี่500 กรัมเนี่ย ถือว่าถูกนะ 10 ปอนด์ อันนี้ปอนด์ 89จ้ะถุงเล็ก
สุกี้แม่ประนอม
อันนี้ถุงใหญ่พริกใหญ่จ้ะ
อันนี้พันท้ายใส่ซื้อพันท้ายตัวนั้น
ตำเครื่องแกง
จะแตกต่างกันแต่ละยี่ห้อ นี่จอยว่าเผ็ด 2.99 แซ่บ
เห็นเขาบอกไอ้ปีโป้นี่มันโดนแบนเหรอไม่ให้เอาเข้าอังกฤษ จะเป็นบ้าอะไรอีกอะ อ๋อ
จะเอาอะไรเนาะ โอ้กายศาสตร์ดีกว่า กายศาสตร์เท่าไหร่เนี่ย จะเป็นเรื่อง กายศาสตร์ไม่มีราคา ไม่ดูจ้ะ โอ้เห็นแล้วจอย <laughs> ไม่แต่เนี่ยอยากได้ด้วยพัน เอาหน่อไม้ดีกว่า
อย่าลืมไอ้นี่นะพี่ทราย
อะไร
น้ำมะขามเปียกอ่ะ
เอาแล้วมะขามเปียกไม่ได้เป็นน้ำเอาไปคั้นเอา สองถุง เอาแบบกระป๋องก็อร่อยแต่ว่า มันหนักต้องเอาแบบถุงต้องเลือกแบบถุง วุ้นเส้น ตาอะไรเนาะ พี่เขาบอกแต่มันคงไม่มีหรอกเนาะ ก็คงไม่ยังไม่สั่งมา มันเป็น อันใหม่ใช่ไหม ไม่กินแต่รุ่นนี้สั่งมาแล้ว สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะสวัสดีทุกคนค่ะกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ แบกอันนั้นค่ะ <laughs> ใส่เป้จนเอวจะหักพี่น้องค่ะจะให้ดูว่าได้อะไรมาบ้างค่ะเนาะบางอันก็ไม่ได้ถ่ายตอนที่ใส่ซื้อเนาะจ้ะเนาะรีบๆซื้อรีบๆกลับเพราะว่า น้องเมลีจะต้องไปรับน้องเมลี จากโรงเรียนมาให้ทันบ่าย 3อันนี้ก็โอเคอยู่มา เกือบบ่าย 2แล้วจ้ะถึงที่ตลาดเนาะค่ะเขามีขายขนมหวาน ใส่ซื้อมาฝากน้องเมลีที่ถ่ายนี่แหละอันเป็นไอ้แพ็คหนึ่งมีขนมรวมกันเนาะ1 ปอนด์พี่น้องคะหลายอย่าง ฝากลูกสาวเฉยๆเนาะแล้วก็เป็นผลไม้เนี่ยแหละจ้า ที่ใส่ชอบเนาะอันนี้2 อัน 1 ปอนด์ค่ะเป็นองุ่น ถูกมากถ้าปกติแล้วใส่จะซื้อมาเยอะกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้มันอันนั้นมันซื้อมาไม่ได้มันหนักขนาดนี้ก็โอ้สุดยอดแล้วมะม่วงจ้ะ มะม่วงเห็นบ่ นู่นผลไม้ใส่ที่ซื้อมาจากห้างเนาะค่ะเอามะม่วง2 ลูก 1 ปอนด์เอามะม่วงที่ห้างมาให้ดู นี่จ้ะ อันนี้ 90p เกือบ1ปอนด์นะจ๊ะ อันนี้2ลูก1ปอนด์เหมือนกันเลยค่ะ อันนี้จากห้างเนาะแต่อันนี้2ลูกนี่ปักใหญ่เลย โอ้ <laughs> สองลูกนี้1ปอนด์ค่ะ ที่ตลาดอันนี้ห้าง 90p กับ1ปอนด์เหมือนกันนั่นแหละพี่น้อง ถ้าได้ไปเราก็ซื้อมาแต่ว่ามันซื้อมาได้ไม่ได้เยอะ ถ้าเป็นกล่องนี่อุ้ยถูกกว่านี้เนาะจ้ะเนาะกล่องนึงมี6ลูกหรือชายถ่ายให้ดูหน่อยไหมเนาะถูกกว่านี้แต่ใส่หอบมาไม่ไหวพี่น้อง เราก็ซื้อไอ้ ลูกพลัมจ้ะ ลูกพลัมแบบนี้มา เนาะอร่อยได้1 2 3 4 5 6ได้6ลูก ครึ่งกิโลเนาะ เกือบ2ปอนด์จ้ะครึ่งกิโลลูกพลัมค่อนข้างจะแพงตอนนี้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่า มันหมดฤดูมันแล้ว แล้วก็เชอรี่ก็ค่อนข้างแพงเบิ้งผักนี่ละเบิ้ง1ปอนด์กำบักย้าย มันเป็นพันธุ์คล้ายพันธุ์ไทยน้องจอยว่าเนาะที่อยู่ตลาดเดี๋ยวจะเสียบไอ้ปลูกด้วย1ปอนด์ ผักสะระแหน่อันนี้เป็นผักโขมผักโขมผักโขมก็จะเอามาลวกกินจ้ะ ผักโขมมาลวก เป็นแก้วมังกรจ้ะจะเอา มากินไม่ค่อยได้เห็นเนาะแต่ก่อนมีอยู่ห้างแต่ตอนนี้ห้างเขาไม่มาขายแล้วคงเพราะว่าคนไม่ค่อยซื้อมั้งใส่ว่าเนาะลูกละ1จุดเท่าไหร่ใส่ถ่ายอยู่เดี๋ยวใส่จะเขียนให้ดู3ลูกจ้ะ ซื้อมา3ลูก ชอบกินผลไม้จ้ะถ้าอยู่บ้านเรานี่สุดยอดเลย <laughs> ทีนี้ก็เป็นของไอ้นั่นแล้วค่ะ เป็นของ ห้างเป็นของไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ใช่ห้างไทยซูเปอร์มาร์เก็ตจ้ะ ไทยซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะเอาจากร้านจีนก่อนร้านจีนก็ไปแวะเพราะว่าจะซื้ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ทีนี้ใส่ได้มาม่า ใส่ก็เลยได้มาม่าตามที่ถ่ายแหละเป็นไวๆจ้ะ เอามาผัดใส่ชอบกินผัดจ้ะไวๆ3ห่อ น้องไม่ดีเขาชอบกินต้มแต่ไม่ได้ให้กินบ่อยนะจ๊ะเพราะมัน เดี๋ยวมันบวมนะคะเนาะอันนี้ได้มา4ห่อชอบผัดให้ไหมเขากิน ไหมชอบผัดกิน แล้วนี้เอามาลองดูตาโลตัสพริกแกงพะแนงจ้ะเพราะว่าน้องเขาบอกว่ามันไอ้นั่นมันไม่เผ็ดมากนะแต่ก็เลยจะเอามาลองเพราะอันเก่าทรายเนี่ยเป็นของแม่ประนอมมันเผ็ด อยู่ที่ห้าง ของ จีน5ปอนด์กับ 3P เนาะ5ปอนด์ 3P นะจ้ะพี่น้องคะทีนี้มาร้านไทยของเราจ้ะ อันนี้กระยาศาสตร์เนาะ ไทยซีเรียลนี่ ใส่ชอบกินกระยาศาสตร์เนาะไม่รู้เท่าไหร่เดี๋ยวเขียนให้ดูนะพี่น้องคะเดี๋ยวเขียนราคาให้ดูจำไม่ได้เนาะ ที่ร้านไทยหมดไป50กว่าปอนด์พี่น้อง50กว่าปอนด์ ขนาดว่าจะไม่ซื้อแล้วนี่ ว่าจะไม่ซื้อแล้วนะ อันนี้ช้างน้อยจ้ะ ของไอ้อย่างก็แบมบู หน่อไม้ ชอบกินหน่อไม้ค่ะ ถ้าเป็นหน่อไม้สดยิ่งดีเนาะ อยู่นี่หายาก ถ้าหาได้ก็คือแพง แต่ไม่กล้าซื้อหรอกหน่อไม้สดแพงมาก อันนี้ของถูกใจจ้ะมะละกอเนาะ ไม่รู้เท่าไหร่ลูกนี้ เดี๋ยวใส่เขียนให้ดูจำไม่ได้เนาะพี่น้องคะ อัน แล้วก็มะขามเปียกจ้ะซื้อมาไว้ทำอาหาร มะกอก <laughs> มะกอกเนาะ มันจะออกเปรี้ยวหวานที่อีสานไปเก็บช่วงนี้ อุ้ยน้องสาวใส่เก็บเต็มเลยเขาบอกเนาะจ้ะเก็บที่ต้นมัน อันนี้3ลูกไม่รู้เท่าไหร่เนาะ แล้วก็ได้น้ำส้มจ้ะ ไม่ใช่น้ำนั่นนี่ <laughs> น้ำส้มสายชูไม่ใช่น้ำส้มดื่ม เอามาไว้ทำอาหาร อันนี้สบู่จ้ะ สบู่ที่น้องไอ้เบนเน็ตนะแม่ที่น้องเขาบอกให้ใส่ซื้อมาล้างหน้าเนาะจ้ะเนาะนั่นแหละน้องไอ้ นั่นแหละ คิงน้องคิงน้องคิงคิงวิวมันบอกให้พี่สายซื้อมาล้างหน้าดูเราจะ ใช้ทุกอย่างนะใส่นะ อันนี้เป็นเงาะกระป๋องจ้ะ เงาะ สองซื้อมาสองกระป๋องตอนนั้นสั่งมากระป๋องหนึ่งที่ว่าออนไลน์เนี่ยอร่อยอยู่ทรายชิมยี่ห้อนี้แหละเนาะ ก็เลยเอาซื้อเอายี่ห้อนี้มาให้ ครอบครัวกินอร่อยค่ะ เดี๋ยวเขาก็กินกับทรายนี่แหละ อันนี้เป็นน้ำปลาร้าคักๆเหนือจ้ะ น้ำปลาร้าไหมวะสันโอ้ไม่ใช่ไหมค่ะมัม น้องเขาว่าอร่อยว่าสันทรายจะลองกินดูค่ะ ถ้ามันอร่อยก็จะซื้อแต่มัมนี่แหละเนาะหมายถึงว่ามัมเขาเป็น อันนั่น <laughs> เป็นขวัญใจสายตลกนะคะของคนยโสธรเหมือนกัน ยังไม่เคยกินของหม่ำจ้ะยังไม่เคยกินของหม่ำด้วยพี่น้องค่ะ ก็เลยซื้อมาลองเห็นมัน มาใหม่ แล้วก็อันนี้เป็นของเต๋ามหาสารคามมันจะเป็น ตำปลาปูปลาร้ากับตำอัน กับสูตรโหน่งเพื่อนเห็นไหมจ๊ะสูตรโหน่งกับสูตรตำปูปลาร้า อันนี้ก็เคยกินแล้วอร่อย แบบใครที่ชอบกลิ่นแบบนัวๆกลิ่นแบบมีกลิ่นแบบของปลาร้าหน่อยนะจะเหม็นเหม็น <laughs> บ้านเราเรียกว่าเหม็นเหม็นเนาะชอบเหม็นก็จะชอบเลย <laughs> ปลาร้าของเต๋าเนี่ยแม่จ้ะเนาะอันนี้ก็เป็นไอ้พันท้ายนรสิงห์ใส่ชอบเอามาปรุงอาหารเวลาเราอมเราอะไรเนี่ยเอานี้ค่ะ เนาะของเขาดีไม่แพงแล้วก็ ที่จริงเอามาตำส้มตำก็ได้เขาไม่ปรุงรสอะไรเลยเป็นปลาร้าแท้ๆหมายถึงว่าไม่ได้มี หวานมากไม่มีเค็มมากเลยไหมเนาะใครชอบอยู่ แต่ว่าซื้อขวดใหญ่ไม่ได้เพราะหอบมาไม่ได้พี่น้อง <laughs> หนักมากตลาดได้พริกมาจ้ะจะทำแจ่วกินตำแจ่ว ได้พริกมา เอาใส่ตำแจ่ว แล้วก็อันนี้ก็เป็นแตงค่ะที่ทรายถ่ายให้ดูนั่นแหละอุ้ย น้องเมลีเขาชอบกิน ได้เยอะมากเลยปกตินี่อุ้ยอยู่ในห้างได้นิดเดียวเองนี่ละจ้า เนาะ ได้เท่านี้แหละวันนี้แต่ว่าหมดเยอะมาก <laughs> โอเคจ้าพี่น้องค่ะเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยจ้า ดูแลตัวเองนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะบ๊ายบาย